พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 10 กรกฎาคม สัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือประกาศกโฮเชยาบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 3 ข้อ 7 ถึง 8 และข้อ 12 อิสราเอลเป็นเหมือนเถาวัลย์องุ่นเขียวชอุ่มที่มีผลมาก เขายิ่งเกิดผลมากเท่าใด ก็ยิ่งสร้างแท่นบูชามากขึ้นเท่านั้น แผ่นดินของเขายิ่งอุดมสมบูรณ์มากเท่าใด เขาก็ยิ่งสร้างเสาศักดิ์สิทธิ์ให้งดงามยิ่งขึ้นเท่านั้น ใจของเขาไม่ซื่อ เขาจึงจะต้องรับโทษความผิด พระเจ้าจะทรงพังแท่นบูชา จะทรงทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์ของเขา แล้วเขาจะพูดว่า พวกเราไม่มีกษัตริย์ เพราะเราไม่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์จะมีประโยชน์อะไรสำหรับเรา กรุงสมาเรียจะพินาศ กษัตริย์ของเขาจะเป็นเหมือนเศษไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ สักการสถานบนที่สูงทั้งหลายของเมืองอาเวน ซึ่งเป็นบาปของอิสราเอลจะถูกทำลาย หนามและกอหนามจะงอกขึ้นบนแท่นบูชา เขาจะพูดกับภูเขาว่า จงปกคลุมเราไว้ จงบอกเนินเขาว่า จงล้มลงทับพวกเราเถิด ท่านทั้งหลายจงหว่านความชอบธรรมสำหรับตน จงเกี่ยวผลเป็นความรักมั่นคง จงไถดินที่ยังไม่เคยเพาะปลูก เพราะถึงเวลาแล้วที่จะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา หลังความรอดพ้นลงมาเหนือท่านเหมือนฝน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 7 เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงเรียกศิษย์12 คนเข้ามาพบ ประทานอำนาจให้เขาขับไล่ปีศาจ ให้รักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด อัครสาวก12 คนมีนามดังนี้ คนแรกคือซีโมนผู้มีสมญาว่าเปโตรกับอันดรูน้องชายของเขา ยากอบบุตรของเซเบดีกับยอนน้องชาย ฟิลิปและบาโทโลมิว โทมัสและมัทธิวคนเก็บภาษี ยากอบบุตรอัลเฟอัสและทัดเดอัส ซีโมนจากกลุ่มชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอต ต่อมายูดาสผู้นี้ทรยศพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงส่งอัครสาวก12คนนี้ออกไป ทรงสั่งเขาว่า อย่าเดินตามทางของคนต่างชาติ อย่าเข้าไปในเมืองของชาวซามาเรีย แต่จงไปหาแกะพลัดฝูงของวงวานอิสราเอลก่อน จงไปประกาศว่า อาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้า <coughs> พระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับเรายังติดตามเรื่องราวของประกาศกโฮเชยาต่อไป วันนี้เราได้ยินท่านประกาศกเปรียบชาวอิสราเอลเหมือนเถาองุ่น เขียวชอุ่มมีผลดก ซึ่งเป็นภาพของความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินคานาอัน ท่านผู้ฟังที่มีโอกาสไปประเทศอิสราเอลทุกวันนี้ หากสังเกตข้างรถแท็กซี่ของการท่องเที่ยว จะเห็นตราข้างรถเป็นภาพของชายสองคน กำลังแบกหามองุ่นพวงใหญ่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินพระสัญญา แผ่นดินยิ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากเท่าไร แท่นบูชาและเสาศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการประดับประดาอย่างงดงามเพื่อถวายแด่เทพเจ้าทั้งหลายก็ทวีมากขึ้นเท่านั้น โอกาสทำบาปก็มีมากขึ้นด้วย เกิดความสับสนระหว่างความเชื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้ากับความเชื่อต่อพระบาอัลของชาวคานาอัน ศาสนากับเวทมนต์คาถาแยกกันไม่ออก จิตใจของชาวอิสราเอลเกิดการแบ่งแยก ซึ่งขัดต่อพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าที่ต้องการให้ประชาชนรับใช้พระองค์แต่ผู้เดียว การกระทำเช่นนี้เป็นเหตุให้แท่นบูชาและเสาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาถูกทำให้พังทลายลง ประชาชนจะตกอยู่ภายใต้ระบบการเมืองที่ไม่มีกษัตริย์ไม่มีกฎหมายบังคับ กรุงสมาเรียจะพินาศ กษัตริย์ของเขาจะเป็นเหมือนเศษไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ สักการะสถานบนที่สูงทั้งหลายซึ่งเป็นบาปของอิสราเอลจะถูกทำลาย ประชาชนอยากตายมากกว่ามีชีวิตอยู่เมื่อเห็นการทำลายล้างและความตาย ประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลเป็นประวัติศาสตร์ของชนกลุ่มเล็กๆผู้เขียนเขียนประวัติศาสตร์ภายใต้การทรงนำขององค์พระจิตเจ้า พวกเขาสามารถมองเห็นการประทับอยู่ของพระผู้เป็นเจ้าในประวัติศาสตร์นั้น ท่านผู้ฟังครับเราทุกคนก็เหมือนท่านประกาศกโฮเชยา กำลังเจริญชีวิตร่วมกับเพื่อนร่วมชาติในประวัติศาสตร์ บ่อยครั้งทีเดียวเราก็รับรู้ได้ว่าประวัติศาสตร์นี้เป็นประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นสำหรับเราด้วย เราตระหนักว่าเราเองก็อาจจะกระทำความผิด ดังเช่นชนชาวอิสราเอลเหมือนกัน เจริญชีวิตเหินห่างจากเส้นทางที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเดิน ไม่ซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญาที่ได้กระทำไว้กับพระองค์ พระพรต่างๆที่พระองค์ทรงประทานให้ทางทรัพย์สินเงินทองหรือพรสวรรค์ต่างๆ แทนที่จะใช้เพื่อแบ่งปันกับเพื่อนมนุษย์ เราอาจใช้เพื่อประโยชน์ของตนเองฝ่ายเดียว แทนที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้ามากขึ้น กลับทำให้เรายิ่งวันยิ่งเหินห่างจากพระองค์ก็เป็นได้ เทพเจ้าที่เรายึดถืออาจจะได้แก่เงินทองอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จ ซึ่งเราอาจจะทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสิ่งเหล่านี้ วันนี้พระวาจาของพระเป็นเจ้าเชื้อเชิญเราให้กลับมาหาพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยเราให้ค้นพบคุณค่าขององค์พระจิตเจ้า ความรักฉันพี่น้อง ความชอบธรรม ชีวิตที่เรียบง่ายเสียใหม่ สิ่งนี้แหละที่สำคัญและนำความรอดพ้นมาให้เรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน